เปิดดวงเสริมการเงินสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ผู้ที่เกิดในวันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ หรือใครที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ ด้วยความที่คนกรกฎค่ะ เป็นคนที่ละเมียดละไม เป็นราศีที่สามารถมัดใจคนได้ง่ายที่สุด ความละเมียดละไมเนี่ยแหละค่ะ การที่มีอารมณ์สุนทรี เป็นคนละเอียดอ่อน เป็นคนที่เข้ากับใครก็ได้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ใช้เงินไปกับการดูแลตัวเอง การที่อยากจะได้อะไรเราก็บริหารให้กับตัวเอง คนราศีกรกฎเป็นคนที่เป็นนักวางแผนการเงินที่ดีค่ะ เป็นคนที่เก็บเงินเก่งแล้วใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่าทำให้การเงินของคนชาวราศีกรกฎนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ จะมีปัญหาก็ต่อเมื่ออยากได้อะไร แล้วก็ตามใจตัวเองมากเกินไป ก็จะส่งผลทำให้การบริหารการเงินนั้นผิดพลาดค่ะ เรื่องการหาเงินของชาวกรกฎนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งและหาเงินได้หลายทาง ฉะนั้นเรื่องการเงินมักไม่ค่อยขาดมือ แต่ถ้าหากว่าใครที่มีวิบากกรรมทำกรรมในเรื่องของการเงินมาค่ะ มักจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของเงินใช้ไม่พอ ฉะนั้นมีวิธีอะไรที่สามารถช่วยชาวกรกฎให้มีการเงินที่ดีขึ้นได้ ลองไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ชาวกรกฎค่ะณัฐอยากให้บริจาคทานค่ะ ลองสละเงินของคุณไปทำประโยชน์เพื่อสังคมดูดีไหมคะทำแบบนี้บ่อยๆบ่อยๆค่ะ เราจะคิดถึงตัวเองน้อยลง เราจะคิดถึงคนอื่นมากขึ้น ที่สำคัญมันจะทำให้คุณรู้จักค่าของเงินมากขึ้นค่ะ ข้อที่2ค่ะ สงเคราะห์เงินให้กับคนที่ยากไร้ สงเคราะห์เงินนะคะ หมายความว่าเราเนี่ยมีเราก็แบ่งไป มีเราก็ช่วยเหลือเท่าที่เราช่วยได้ ไม่ต้องมากก็ได้ค่ะ เอาที่เราทำแล้วเราสบายใจ ให้กับคนที่เขาขาดแคลน ให้กับคนที่เขาขาดโอกาส เพราะชาวกรกฎมักจะได้โอกาสมากกว่าชาวราศีอื่นๆนะคะ ฉะนั้นเมื่อเรามีโอกาสมากกว่าเขา ลองแบ่งปันโอกาสนั้นให้กับคนอื่นดูดีไหมคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราเป็นในสิ่งที่เรามีค่ะ และข้อสุดท้ายลดความตระหนี่ถี่เหนียวของตัวเองลงอีกนิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีความสุขกับการใช้เงินมากขึ้น ถ้าหากว่าญาติพี่น้องของเรามีความเดือดร้อน ถ้าเราให้ได้นะคะ ก็ให้สักนิดก็ให้สักหน่อย แต่ถ้าหากว่าเราไม่พร้อมก็ไม่ต้องให้ก็ได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้แล้วการที่เราให้ทานบ่อยๆ จนเกิดความชินนั้นจะทำให้เราละความอยากได้มากขึ้น และเราจะมีความสุขกับการเงินได้ง่ายขึ้นค่ะ เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนแล้วก็พัฒนาค่ะ ไม่สามารถทำให้เกิดได้จากการฟังเพียงครั้งเดียว ฉะนั้นถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์กดหัวใจคอมเมนต์แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักนะคะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเองไปณัฏฐ์หมอใจค่ะ